สวัสดีค่ะพี่ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าโทรมาหาแม่ค้าได้นะคะ พี่หรือว่า add ไลน์มาเลยก็ได้นะคะ พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋ามาดูอ่าเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะ พี่เป็นตลับยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ พี่ขาเปิดมาสภาพด้านในก็จะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะจ๊ะเปิดมาแป๊บหนึ่งจ้ะพี่เนี่ยจะเป็นสีผึ้งสีเขียวพร้อมปลานะคะ พี่หนึ่งตัวนะจ๊ะพี่นะคะ แล้วก็ใบคาถาบูชานะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นสีผึ้งนะคะ พี่วัดกระบอกขึ้นผึ้งนะคะ พี่หรือว่าหลวงพ่อทาบเองนะคะ พี่นะคะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจากคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้านะคะ ขนาดชายหงอยยังมีเมียหกคนนะคะ พี่ขานะคะ สนใจอยากได้เมียเพิ่มยังไงก็นิมนต์เช่าได้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งนะคะ พี่ขานะคะ สีผึ้งชายหงอยเมตตาแรงๆนะจ๊ะหกร้อยบาทจากคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ามีคาถาบูชาเมียด้วยนะคะ พี่ขานะคะ คุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้ใบอย่างนี้ไปด้วยค่ะพี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ จังหวัดระยองนะจ๊ะพี่นะคะ ปิดไปจะได้ใบอย่างนี้ไปด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทาบนะคะพี่วัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระเนื้อดินหรือเปล่านะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้า add ไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะจ๊ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าหรือว่าจะติดต่ออีกช่องทางค่ะพี่ขาเป็น Facebook ก็ได้นะคะ พี่แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงพระนะคะ พี่หรือจะเข้าเป็นเพิ่มเพื่อนก็ได้จ้ะพี่จ๋านะคะ ชื่อ Facebook ว่าชื่อการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้านะคะ เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่มาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่นะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ภาคใต้ของเราเองนะจ๊ะพี่นะคะ จะเป็นแบบทรงกล่องไม้ขีดนะคะ พี่นะคะ จะเป็นทรงกล่องไม้ขีดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดเนื้อว่านนะคะ พี่นะคะ คุณลูกค้านะคะ มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดไปแม่ค้าก็จะใส่กล่องแบบนี้ไปให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ นั่นจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ หลวงพ่อทวดจ้ะพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะหกร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นช่องหมูป่าจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ช่องหมูป่านี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ ก็ก็สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ ของหลวงพ่อทบนะคะพี่นะคะวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะจะเป็นสีทองใต้ตลับก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเปิดมาด้านในจะเป็นสีผึ้งนะจ๊ะพี่นะคะมีขุนแผนแล้วก็มีตะกรุดสามดอกจ้ะ จ้ะพี่ตามภาพนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับอันนี้นะจ๊ะ หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่จ๋าตะกรุดลงรักทองเก่าๆนะคะพี่พร้อมเหรียญหลวงพ่อกันนะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มไอ้หลวง อ่าใช่แล้วเป็นหลวงพ่อนุ่มนะคะพี่หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทมีรอยจานนะคะคุณลูกค้ามีรอยจานนะคะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่นะคะสีคล้ายๆออกนาคนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดนะคะเบอร์เบอร์หรือว่ายังไงนะจ๊ะคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าเลยค่ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นอ่าพระหน้าปกจ้ะ นะคะ ใต้ฐานก็จะมีรอยจานจ้ะ นะคะเป็นพระปิดตาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะปิดตาค่ะพี่มีพระปิดตาแล้วก็มีหลายองค์จ้ะพี่พระทั้งหมดมีอยู่สี่องค์นะคะพี่ซ้อนอยู่อีกหนึ่งองค์อยู่ในนี้จ้ะพี่อีกหนึ่งองค์นะจ๊ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะคะพี่หรือว่าหลวงปู่สุขนะคะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ด้านบนจะเป็นพระหน้าปกแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะจิ้งจกสองหางเราเองจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ ด้านในจะมีน้ำมันอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นจิ้งจกสองหางนะคะตามสภาพนะจ๊ะพี่จ๋ามีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกกันน้ำรับประกันน้ำไม่เข้าค่ะคุณลูกค้าขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าค่ะเป็นจิ้งจกสองหางอยู่ในน้ำมันนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะถือว่าแจ้งให้คุณลูกค้าได้เห็นกันในคลิปแล้วนะจ๊ะตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าเอามาขายราคาให้ถูกๆเพราะว่าได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเป็นรอยจานของหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่นะคะ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ตะกรุดจ้ะ หลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆของหลวงพ่อทองสุขนะจ๊ะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบตะกรุดหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ความยาวก็ประมาณนิ้วกลางนะคะพี่นะคะ ความยาวก็ประมาณนิ้วกลางนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ใช่หลวงพ่อกลวยไหมเอ่ยแต่คล้ายๆหลวงพ่อกลวยนะคะพี่มาใน อ่าประหลอดกล่องอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นของหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่สุขหรือเปล่าไม่ใช่จ้ะพี่ขอโทษจ้ะเป็นหลวงหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินนะคะแล้วก็พร้อมมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตามภาพนะคะคุณลูกค้า ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ เป็นพระงั่งนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ภาพอ่าแป๊บนึงจ้ะพี่ลืมมีด <laughs> อันนี้จะเป็นมีดด้ามไม้หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะทรงเม็ดเป็นมีดขุดว่านนะคะพี่ทรงเป็นมีดขุดว่านนะคะพี่เล่มนี้สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ดูความเก่าของมีดจ้ะพี่แล้วก็จะมีพศบอกไว้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ว่าวัดหนองโพจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะภาพพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะพี่ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโกสิตารามจ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะภาพพ่อกลวยจ้ะพระปูหนังจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะจับขอบอย่างนี้นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่พระกุหนังเป็นพระกุแต่หนูไม่ทราบว่ากุไหนนะคะคุณลูกค้านะคะ อันนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมจ้ะพี่เป็นรูประฆังจะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พระแต่ละองค์แต่ละ อี พี ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะคุณลูกค้าเป็นเหรียญพระพุทธเลื่อมพลาสติกเก่านะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ แผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หนุมานหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะไม่ใช่เนี่ยค่ะ เป็นกรอบพลาสติกจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะพี่นะคะเป็นยันแผ่นสี่เหลี่ยมจ้ะพี่ไม่ใช่หนุมานถือธงนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อ่าพระเนื้อดินพ่อป่านจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหลวงพ่อป่านขี่ปลาจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนปูทิมจ้ะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะขุนแผนปูทิมจ้ะ อ่าเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อกันจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกเลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูสุกจ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงปู่สุขนะคะเลื่อมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งไพลีพี่นาจะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพระกิ่งไพลีพี่นาจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะลงรักทองนะคะตามสภาพนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะคุณลูกค้านะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าปิดตาจ้ะ อาเหรียญพ่อลุงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะวัดท่ากระบือนะคะพี่นะคะมีพศบอกสองสี่แปดสี่จ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปู่สุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นปู่สุขเก่าๆตามภาพเลยนะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะ ไม่รู้ทราบว่าเนื้ออะไรจ้ะ เป็นพิมพ์สองหน้าหรือเปล่าฝั่งหนึ่งปิดตาข้างเดียวอีกฝั่งหนึ่งปิดตาสองข้างจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะใต้ฐานมียันนะคะ อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะอืมนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะ ปิดตาปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่มีรอยจานไหมมีนิดๆนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ พระเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่นะคะ ลงรักจะมีรอยจานจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพระเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะ เหรียญเสมาปู่โต๊ะจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญปู่โต๊ะจ้ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าจันลอยปู่ทิมนะคะพี่นะคะพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทนะคะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่อะไรหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้า อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ